สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบเช่นเคยนะครับ กับบ้านน้ำยำทางอาชีพนะครับ วันนี้ผมก็มีเมนูสร้างอาชีพอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนะครับ เมนูนี้คือเมนูแกงเขียวหวานขายตามตลาดนัดครับ พร้อมเทคนิคนะครับทำยังไงให้แกงเขียวหวานเนี่ยเข้มข้นอร่อยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยทำยังไงให้มะเขือเนี่ยไม่ดำนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ เราจะไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากนะครับเราจะมาเตรียมเนื้อไก่กันนะครับสำหรับในการใช้เนื้อไก่นะครับ เราใช้เป็นชิ้นส่วนไก่นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นชิ้นส่วนของสะโพกไก่นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำขายสามารถใช้เศษไก่แกงได้นะ ตามตลาดนัดนะครับเขาจะมีเศษไก่ที่เอาไว้สำหรับแกงนะครับ แล้วก็มีเลือดนะครับ เลือดแบบนี้ เราซื้อมาเป็นก้อนนะครับ แล้วก็มาหั่นนะครับให้มันเป็นชิ้นพอดีแบบนี้นะครับ แล้วก็หัวกะทินะครับ บอกร้านว่าเอากะทิสองกิโลนะ เอาไปแกงนะครับ ก็จะได้เป็นทั้งหัวแล้วก็หางแบบนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับเป็นส่วนผสมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งใต้คลิปนะครับเพื่อนๆโอเคไหมเริ่มจากครับเราจะนำตัวหางกะทินะครับ นำเทลงกระทะก่อนนะครับ ในการทำแกงเขียวหวานนะครับเพื่อนๆเราจะไม่ได้ใช้น้ำเปล่านะเราใช้แค่หางกะทิกับหัวกะทิเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับผมจะใส่หางก่อนนะครับผมยังไม่ได้ใส่หัวนะครับ เพราะว่าเราจะป้องกันการแตกมันของน้ำกะทินะครับ ถ้าใส่หัวไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวหัวมันจะแตกมันนะ เครื่องแกงเขียวหวานครับ เราก็จะผสมเครื่องแกงเผ็ดนิดนึงนะเพื่อให้มันมีรสชาติที่อร่อยนะครับ แล้วก็มีกะปินะครับกะปินี่เป็นกะปิแกงนะ สูตรของเราจะใส่กะปิด้วยนะเพื่อนๆทำให้รสชาติของแกงเขียวหวานเนี่ยมันจะมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้นะครับเราจะมาเปิดแก๊สกันเลยนะ ในการทำแกงเขียวหวานนะครับเราจะใช้เป็นไฟปานกลางนะเพื่อนๆจะไม่ได้อ่อนไปแล้วก็ไม่เดือดไปนะ ทีนี้เราก็ เคี่ยวนะครับค่อยๆเคี่ยว ละลายเครื่องแกงนะครับให้มันเข้ากันกับน้ำกะทินะ พอส่วนผสมทั้งหมดนะฮะเริ่มเข้ากันแล้วนะครับทีนี้นะครับผมก็จะมาเริ่มปรุงรสกันเลยนะน้ำตาลทรายแดงนะครับ ใส่เกลือแกงป่นครับ แล้วก็ใส่รสดีครับ ทีนี้นะครับเราจะมาเริ่มใส่เนื้อไก่กันเลยนะครับ ปริมาณก็ตามตามที่ทุกคนต้องการนะครับเพื่อนๆมันอยู่ที่เราว่าเราจะใส่เยอะหรือใส่น้อยประมาณไหนนะครับแต่ว่าปัจจัยสำคัญเลยนะครับส่วนผสมของน้ำแกงเนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ตรงกันเนี่ยนะครับก็แนะนำให้ตวงส่วนผสมของน้ำแกงให้มันเท่ากันนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเคี่ยวนิดนึงนะครับให้มันสุกนะครับใช้เวลาทำไม่นานนะเพื่อนๆสูตรนี้เป็นสูตรทำขายเลยนะเวลาเพื่อนๆขายเนี่ยนะครับก็สามารถทำตามสูตรนี้ได้เลยนะครับ ก็นำใบมะกรูดนะครับมาใส่นะครับเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็นำ กระชายซอยนะครับ ให้มันมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะครับใส่สมุนไพรนะ
เอาตรง
ตอนนี้สังเกตว่านะครับไก่เริ่มสุกแล้วเห็นไหมแต่ว่ายังไม่ได้นะเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะครับตอนนี้นะครับแกงเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมถ้าเดือดมันจะมีผุดๆแบบนี้นะครับแบบนี้คือเริ่มเดือดแล้วนะครับต่อไปนะครับเราจะใส่หัวกะทินะครับ หลายคนถามว่าทำไมไม่ใส่หัวกะทิในตอนแรกนะครับเพราะว่าเราป้องกันการแตกมันนะครับถ้าแตกมันเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะแล้วมันจะไม่เข้มข้นนะครับ ต้องใส่ขั้นตอนเกือบเกือบสุดท้ายเลยนะ แล้วก็ไฟเนี่ยอย่าให้มันเดือดพล่านนะครับถ้ามันเดือดพล่านเนี่ยมันก็จะแตกมันได้เหมือนกันนะครับ สังเกตตอนนี้สีของแกงเขียวหวานเนี่ยสวยมากๆเลย ตอนนี้นะครับก็เริ่มเดือดได้ที่แล้วนะต่อไปนะครับผมจะนำมะเขือนะครับมะเขือเวลาซื้อมานะครับแนะนำให้หั่นเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะเพื่อนๆแล้วก็นำไปแช่น้ำนะถ้าเพื่อนๆไม่แช่น้ำเนี่ยเดี๋ยวมะเขือมันจะดำนะครับมันจะไม่สวยนะ ขั้นตอนในการใส่นะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องใส่ตอนที่มันยังมีน้ำแกงร้อนๆนะครับตอนที่มันเดือดแบบนี้นะ ใส่ไปเลยครับ สังเกตน้ำมะเขือเวลาแช่เห็นไหมมันจะเป็นสีดำเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่แช่เนี่ยมะเขือมันดำแน่นอนนะครับสีก็จะไม่สวยนะ มะเขือพวงนะครับ ทีนี้นะครับเราก็กวนนะครับทั้งหมด ให้มันเข้ากันนะถ้าเพื่อนๆไม่กวนนะครับถ้ามะเขือมันโดนความร้อนไม่ทั่วเนี่ยเดี๋ยวมะเขือสีมันก็จะไม่สวยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเคี่ยวนะครับจนให้มะเขือเนี่ยมันสุกได้ที่นะครับตอนนี้นะครับสังเกตว่าแกงเขียวหวานของเรานะครับสุกได้ที่แล้วนะมะเขือนะครับเริ่มสุกนะครับเริ่มเงานะครับเราจะไม่ให้มันเปื่อยไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปื่อยลงอีกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะใส่นะครับโหระพานะครับกับพริกชี้ฟ้าแดงนะใส่ลงไปเลยครับ ทีนี้นะครับเราก็ปิดแก๊สเลยนะเพื่อนๆและเดี๋ยวพริกชี้ฟ้าแดงกับโหระพานะครับมันจะสุกของมันเองนะครับ ทีนี้นะครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับสำคัญมากนะครับใบโหระพานะทำให้แกงเขียวหวานของเราเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็จะมีความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะถ้าขาดโหระพาไปเนี่ยแกงจะไม่หอมอร่อยนะครับ นี่ เสร็จสิ้นนะครับสีสันสวยงามนะครับน่ารับประทานไหมแล้วก็ตัวน้ำแกงนะครับมีความข้นคักๆเลยนะครับ ส่วนรสชาตินะครับ สามารถปรับได้ตามใจชอบนะแต่ว่าถ้าใครอยากให้ตรงสูตรก็เดี๋ยวผมจะใส่ส่วนผสมไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็ไปทำตามกันได้เลยนะครับเราจะมาเริ่มตักขายกันเลยนะครับในการตักขายนะเพื่อนๆแนะนำให้ใช้ถุงขนาดหกคูณเก้านะครับผมใช้ของยี่ห้อตานกแก้วนะมันเป็นถุงกันความร้อนนะครับเพื่อนๆมันจะใช้ดีนะมันจะทนกับสภาพความร้อนของแกงได้อย่างดีนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้ถุงอื่นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยทนนะบางบางยี่ห้อเนี่ยมันจะละลายเลยนะ ในการตักนะครับก็เราจะขายอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะทางนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับทำเลและสถานที่ของเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ละพื้นที่ราคาจะไม่เท่ากันนะครับแต่สมัยนี้นะคะต้องขั้นต่ำสี่สิบบาทนะไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้กำไรนะครับ เวลาตักนะก็ให้มีเลือดนะครับสักสองชิ้นนะครับ แล้วก็มีไก่นะครับอย่าตักแพงเกินไปนะ เราขายเน้นปริมาณนะครับ ท่านเพื่อนตักแพงเกินไปเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีลูกค้าประจำนะครับ สังเกตว่ามะเขือครับเพื่อนๆอย่าเคี่ยวให้มันเดือดไปนะเพราะว่าเดี๋ยวมะเขือเนี่ยพอเราปิดแก๊สเนี่ยมันจะโดนกับความร้อนนะครับมันก็จะสุกขึ้นของมันเองนะครับ ทีนี้ก็ผูก ถุงได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทีนี้นะครับเราก็นำไปวางขายหน้าร้านได้เลยนะครับโอเคนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ